สวัสดีครับหมอทีมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพูดกันเรื่อง Boost Energy วันที่สี่ หรือว่าโครงการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานวันที่สี่ ก่อนอื่นที่จะพูดเรื่องนี้ต้องคุยก่อนนะครับ วันนี้ผมพูดเรื่องอาหารเสริม แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องทำแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วผมว่าเทคนิคการลดความอ้วนมันมีอยู่แค่ สี่ ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง คุมอาหาร สอง ออกกำลังกาย สาม นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สี่ ดื่มน้ำเยอะๆ จริงๆทำสี่ข้อนี้ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าเนื่องจากเราเพิ่งกลับจากปีใหม่ หรือเราเพิ่งกลับจากการเดินทางทำให้เราไม่ได้ออกกำลังกาย หรือว่าเรา ไม่ได้คุมอาหารติดต่อกันหลายๆวัน ผมจึงทำโครงการ Boost Energy ขึ้นมาคือหาทางเลือกให้เพื่อนๆ เจ็ด ข้อนะครับ เพื่อทำให้เพื่อนๆสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ นอกจากการคุมอาหารและออกกำลังกายปกตินะครับ อ่ะ เราดูกันนิดนึง ในหนังสือ สุขภาพดีที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ที่ผมกำลังกำลังจัดพิมพ์อยู่เนี่ย มันมีอาหารเสริมอยู่เยอะ เยอะมากเลย ผมยกตัวอย่างมาแค่สัก สิบ อย่าง เก้า เก้า อย่าง สิบ อย่าง แต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างเยอะ ผมเลยพูดแค่ สอง อย่างพอนะครับ ใน ในไลฟ์นี้จะพูดตัวเลือกแค่ สอง อย่าง อย่างเช่น ชาเขียวที่ไม่ ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ก็คือไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม ไม่ใส่คอฟฟี่เมดนะครับ กาแฟดำก็คือกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม ไม่ใส่คอฟฟี่เมด ผมยกตัวอย่างแค่ แค่สองอย่างนะครับ ด้วยเหตุผลเพราะว่า อาหารเสริมอย่างอื่นเนี่ยต้องกินในรูปเม็ด หรือในรูปของสารสกัด แต่ถ้าคุณกินชาเขียวกับกินกาแฟดำเนี่ยคุณสามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไป คุณไม่ต้องมาถามผมว่า ต้องไปซื้อที่ไหน เพราะว่าชาเขียวเดี๋ยวนี้หกล้มตรงไหนก็เจอชาเขียวตรงนั้นนะครับ กาแฟดำนะครับ เดินไปตรงไหนก็มี กาแฟดำอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นอเมริกาโน่เป็นต้นก็เป็นกาแฟดำที่ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม ไม่ใส่คอฟฟี่เมดอ่ะแล้วเรามาดูกันในเชิงลึกนิดนึงว่าเนี่ยเวลาเราจะดื่มชาเขียวกับกาแฟเนี่ย ต้องดูก่อนว่าเราจะดื่มตอนไหนดี เทคนิคของผมก็คือดื่มตอนเช้า ทำไมถึงต้องดื่มดื่มดื่มตอนเช้า เพราะว่าผลข้างเคียงของชาเขียวกับกาแฟคล้ายๆกันคือมีคาเฟอีนเหมือนกันสังเกตไหมครับ อันนี้คือส่วนผสมสองอันหลักๆที่ผมพูดถึงวันนี้คือมีคาเฟอีนเหมือนกัน คาเฟอีนกระตุ้นให้เกิดความสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะครับ แล้วก็ถ้ากินหลังเที่ยงนะครับ ก็คืออย่างเช่นเรากิน สิบสองนาฬิกาแล้วเราไปกินเนี้ย บางคนจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ดังนั้นถ้าจะกินให้ให้ปลอดภัยให้นอนหลับดี ให้กินตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ช่วงตื่นนอนตอนเช้าเลยไม่เกินเที่ยง น่าจะดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำงานตอนกลางคืน ก็จัดสรรเวลาเอาว่าส่วนใหญ่จะกินก็แนะนำให้กินหรือดื่มนะครับ ช่วง ก่อนทำงานเท่านั้นนะครับมันจะได้หมดฤทธิ์พอดีนะครับ จริงๆผมไม่ได้กินชาเขียวกับกาแฟเป็นประจำกินบ้างเป็นช่วงๆอย่างเช่นช่วงที่ขับรถช่วงที่นอนดึกๆแล้วตื่นมาต้องบูสต์พลังงานตอนเช้าแล้วพลังงานไม่พอถ้าผมเดินช้าลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออัตราการเผาผลาญพลังงานจะลดลงดังนั้นผมกินชาเขียวกับกาแฟบ้างแต่น้อยมากนะครับอย่างเมื่อวานนี้ไปงานแต่งงานก็กินไปหนึ่งแก้วเป็นชาเขียวร้อน อ่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับเป็นต้นนะฮะงั้นเรามาดูก่อนนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าคุณเลือกที่จะออกกำลังกายตอนหกโมงเช้า สมมุติถ้าคุณเลือกที่จะกิน ชาเขียวหรือกาแฟดำก่อนตรงนี้นะครับ สิ่งที่ดีก็คือถ้าเรากินก่อนที่จะออกกำลังกายสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะคุณจะได้น้ำไปด้วยซึ่งเราพูดถึงเมื่อวานแล้วน้ำเป็น uh, the most powerful energy drink ก็คือเป็น เครื่องดื่มที่ให้พลังงาน ดีที่สุดนะครับให้พลังงานคือให้ความสดชื่นนะครับแล้วช่วยบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีที่สุดอยู่แล้วดังนั้นเวลาคุณดื่มชาเขียวกับกาแฟมันจะมีน้ำอยู่ข้างในอยู่แล้วอย่างที่สองคือถ้าคุณดื่มชาเขียวกับกับกาแฟนะครับตัว อี จี ซี จี กับคาเฟอีนจะกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานทำให้คุณเผาผลาญพลังงานในช่วงการออกกำลังกายได้มากขึ้นนะครับ ทำให้คุณ ออกกำลังกายแล้วไม่เหนื่อยสำหรับคนที่หยุดออกกำลังกายมานานๆแล้วพอจะมาออกกำลังกายกลัวว่าจะเหนื่อยจะท้อก็ดื่มก่อนได้นะครับกาแฟก็เช่นกันครับกาแฟเนี่ยมีคาเฟอีนแต่กาแฟเนี่ยมีกาแฟกัวกัวนาลีนมีกาแฟ เม็ดสีดำๆมีกาแฟเขียวมีหลายอย่างเลยเลยนะครับผมยกตัวอย่างกาแฟเขียวก่อน กาแฟหรือกาแฟเขียวเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งชื่อ chlorogenic acid chlorogenic acid เนี่ยกับคาคาเฟอีนทำงานร่วมกันในการหนึ่งก็คือยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนบอกว่านึกถึงเซลล์ไขมันไม่ออกตตัวเซลล์ไขมันเป็นเซลล์แบบนี้ครับ มันเป็นเซลล์ เล็กๆที่สามารถขยายตัวได้เวลาที่เรา มีพลังงานส่วนเกินไปตัวเซลล์ไขมันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้ครับ ตัวเซลล์ไขมันก็จะใหญ่ขึ้นแบบนี้ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ยเป็นลักษณะของเซลล์ไขมัน ดังนั้นอันนี้ผมแถมให้นะครับเป็นความรู้ของแถม จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้คุณนะครับ ลด ไขมันลงไปเห็นไหมครับเซลล์ไขมันจะค่อยเล็กลงแต่ผลสุดท้ายมันจะกลับมาใหญ่ขึ้นได้ถ้าคุณกลับไปกินเหมือนเดิมเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ อดอาหารนานๆหรือว่า คุมอาหารแบบผิดวิธีพอเราลดขนาดเซลล์ไปเสร็จ แล้วเรากลับไปกินมันถึงเกิดโยโย่ข้างเร็วเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าเซลล์ไขมันนะฟังชัดๆนะครับเราไม่ได้ฆ่าเซลล์ไขมันตอนเราลดความอ้วนเราแค่ลดขนาดเซลล์ไขมันดังนั้นพอเรากินเยอะปุ๊บมันก็สามารถกลับไปอ้วนได้เหมือนเดิมแสดงว่าคนที่อ้วนเนี่ยมักจะมีปริมาณเซลล์ไขมันค่อนข้างเยอะคำถามคือทำไงถึงจะสามารถฆ่าเซลล์ไขไขมันได้นะครับ เราสามารถฆ่าเซลล์ไขไขมันได้ถ้านะครับเราออกกำลังกายแบบ weight training ร่วมด้วยก็คือเราอย่างเช่นเราแทนที่เราจะวิ่งอย่างเดียวนะครับเราก็อาจจะยกน้ำหนักด้วยนะครับนะครับหรือว่าทำท่า squat หรือว่าเรามีการทำเขาเรียกวิ่งแบบ tempo คือมีวิ่งช้าวิ่งเร็ววิ่งช้าวิ่งเร็วพวกนี้จะเพิ่มกล้ามเนื้อที่ต้นขาและทำให้ อ่ามีการทำให้เซลล์ไขมันที่ต้นขาเนี่ยมันอาจจะตายไปได้ปุ๊บพอเราทำให้มันเล็กปุ๊บมันอาจจะตายไปได้แบบนี้นะบางส่วนนะแต่ไม่ทั้งหมดนะบางส่วนนะหรือสองนะคุณลดความอ้วนไปนานๆหลายๆปีจนกระทั่งคุณหุ่นดีเนี่ยหลายๆปีเซลล์ไขมันอย่างเช่นผมเนี่ยผมผอมลงสักห้าปีแล้วพอเราผอมลงอยู่ตัวและสัก สี่ ห้า ห้าปีนะครับเซลล์ไขมันบางส่วนจะตายเพราะว่ามันเริ่มเล็กลงจนกระทั่งมันมีชีวิตอยู่ไม่ได้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะโอเคกลับมาเรื่องนี้ครับเมื่อกี้เราพูดถึง chlorogenic acid กับคาเฟอีนที่อยู่ในกาแฟเขียวหรือกาแฟทั่วๆไปพวกนี้มันยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันตรงนี้ มันยับยั้งการสร้างนะครับไม่ให้มันเพิ่มจำนวนขึ้นกับสองคือมันกระตุ้นการเผาผลาญในนี้ครับในเซลล์นี้มันมีไขมันอยู่มันมี fat อยู่ แบบนี้นะครับดังนั้นพอมันไปกระตุ้นการเผาผลาญเซลล์เซลล์ไขมันเซลล์ไขมันก็เกิดการย้อนกลับครับ ก็คือจากใหญ่ปุ๊บก็เล็กลง เล็กลงแล้วก็เล็กลงแบบนี้นะครับดังนั้นทั้งชาเขียวและกาแฟนะครับ มีคนถามว่าอันไหนดีกว่ากันผมขอไม่ไม่พูดว่าอันไหนดีกว่าแล้วกันผม อยากจะบอกว่าร่างกายในแต่ละคนนะครับมนุษย์ทุกคน สี่ห้าพันล้านคนทั่วโลกเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาแตกต่างกันผมเชื่อว่าพระเจ้าหรือจักรวาลเนี่ยหรือคุณจะเรียกว่าธรรมชาติก็ได้นะครับสร้างมนุษย์ขึ้นมาแตกต่างกันทุกๆคนเลยครับมันไม่สามารถบอกได้ว่าใครเหมาะสมกับอะไรคุณต้องลองทานดูอย่างเช่นคนที่ทานชาเขียว นะครับถ้าเหมาะสมกับชาเขียวกินแล้วจะต้องสดชื่นกินแล้วจะต้องไม่มีผลข้างเคียงอ่ะแล้วผลข้างเคียงมีอะไรบ้างอย่างเช่นชาเขียวเนี่ยกินแล้วบางคนมึนหัวกินแล้วบางคนคลื่นไส้กินแล้วบางคนท้องผูกกินแล้วบางคนปัสสาวะบ่อยนะครับดังนั้นลองดูก่อนว่า ระหว่างประโยชน์และผลข้างเคียง เทียบกันแล้วคุ้มหรือไม่นะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเรากินชาเขียวแล้วกระตุ้นอัตราการเผาผลาญพลังงานได้ดีสดชื่นดีแต่ท้องผูกมากเลยแล้วทรมานท้องอืดด้วยเราก็ลองเปลี่ยนดูครับชาเขียวรู้สึกจะไม่โอเคแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นกาแฟกาแฟกระตุ้นอัตราอัตราการเผาผลาญพลังงานเช่นกันแล้วทำให้รู้สึกสดชื่นออกกำลังกายได้หนักขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อยแต่บางคนกินแล้วก็จะปวดหัวเหมือนกันบางคนกินแล้วจะมีมือสั่นใจสั่นบางคนกินแล้วจะมีปัสสาวะบ่อยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกินชาเขียวกับกาแฟแล้วมีผลข้างเคียงทั้งสองอย่างไม่ต้องกินก็ได้ครับดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวก็พอนะครับหรือว่าเลือกอาหารเสริมอย่างอื่นเช่นที่ผมพูดพูดไว้ในหนังสือคู่มือก็คืออย่างเช่นกินสารสกัดจากพริก กินสารสกัดจากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันในหนังสือเพราะอันนั้นยาวเดี๋ยวผมค่อยพูดในคอร์สออนออนไลน์กลุ่มปิดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวคอร์สออนออนไลน์ผมค่อยแจ้งอีกทีนึงว่าเริ่มเริ่มเดือนหน้าวันไหนนะครับยังยังไม่ได้กำหนดเหมือนกันนะครับโอเคนะครับสรุปแล้วนะครับวันนี้เราได้เรียนรู้ว่า Boost Energy วันที่สี่หรือเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานวันที่สี่เนี่ย ใช้สารสกัด บางอย่างนะครับที่สามารถมีผลทางวิชาการว่าลด ไขมันในเซลล์นะครับหรือเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงาน ของไขมันได้จริงอย่างเช่นชาเขียวมีงานวิจัยแต่ต้องไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่กาแฟอ่าไม่ใช่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่คอฟฟี่เมดนะครับหรือกาแฟก็ได้ครับกาแฟต้องไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่คอฟฟี่เมดบางคนถามว่าทำไมต้อง no add ก็คือว่าในงานวิจัยอ่ะเขาพบว่าถ้าเราใส่อาหารบางอย่างไปอย่างเช่นเราใส่นมไปในนมมีน้ำตาลแลคโตสนะครับทำให้อ้วนขึ้นได้เราใส่น้ำตาลน้ำตาลทำให้เกิดการอ้วนขึ้นได้นะครับใส่คอฟฟี่เมดคอฟฟี่เมดเป็นไขมันชนิดค่อนข้างเลวนะครับก็ทำให้อ้วนขึ้นได้เขาจึงบอกว่าให้รับประทานเป็นชาเขียวร้อนหรือเย็นก็ได้กาแฟร้อนหรือเย็นก็ได้แต่ต้องไม่ใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับแล้วมีสารอาหารเหล่านี้ เหล่านี้นะครับซึ่งกระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญ ไขมันแล้วก็ยับยั้งการสร้างเซลล์ไขมันด้วยสำหรับคนที่กินแล้วไม่มีผลข้างเคียงสองด้านนี้ก็คืออย่างเช่นชาเขียวกินแล้วไม่ท้องผูกไม่คลื่นไส้ไม่ปัสสาวะบ่อยกาแฟกินแล้วไม่ปวดหัวไม่มือไม่มือสั่นใจสั่นไม่ไม่ปัสสาวะบ่อยก็สามารถกินได้แต่ถ้ากินไม่ได้ให้ดื่มน้ำเปล่าแทนนะครับก่อนออกออกกำลังกายจะดีที่สุดนะครับ นะครับไม่แนะนำให้กินหลังเที่ยงด้วยเหตุผลเพราะว่าชากาแฟเนี่ยกินแล้วบางคนนอนไม่หลับคลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับอยากให้คนไทยสุขภาพดีชาเขียวกาแฟและสารสกัดอย่างอื่นนะครับที่กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานเป็นแค่ทางเลือกเท่านั้นอย่าเป็นวิธีการหลักที่ทำให้เราลดความอ้วนเพราะอะไรครับเพราะชาเขียวกับกาแฟถ้าเรากินไปนานๆผลสุดท้ายมันก็เหมือนอาหารเสริมทั่วไปครับมันจะดื้อแล้วผลสุดท้ายเราก็จะตันแล้วก็ผอมไม่ได้แต่ถ้าคุณคุมอาหารออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆนอนพักผ่อนให้เพียงพอแค่สี่อย่างนี้คุณจะผอมและหุ่นดีตลอดกาลยินดีต้อนรับเพื่อนๆคนใหม่นะครับที่เข้ามาฟังคลิปนี้ส่วนหนึ่งในเดอะแก๊ง เจ็ดแสน คนไทยลดความอ้วนนะครับ